สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดี วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวที่ทั้งโลกกำลังพูดถึง Apple บริษัทที่เคยถูกยกให้เป็นตัวแทนของนวัตกรรม แต่ตอนนี้กลับถูกตั้งคำถามว่า หรือว่ามันกำลังจะล่มสลาย อืม จริง ๆ แล้วนะ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การจับผิด Apple เฉย ๆ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านจากยุคของ Steve Jobs ที่เน้นสร้างสิ่งใหม่ ๆ มาสู่ยุคของ Tim Cook ที่เน้นรีดกำไรและเอาใจผู้ถือหุ้น และล่าสุดกับ iPhone 17 ที่เพิ่งเปิดตัว แทนที่คนจะร้องว้าวเหมือนเมื่อก่อน กลับเต็มไปด้วยคำถามว่า นี่หรือของใหม่ หุ้น Apple ยังร่วงทันทีหลังงานเปิดตัวอีกต่างหาก วันนี้ผมเลยอยากเล่าแบบเจาะลึกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม Apple ถึงกำลังเจอเสียงวิจารณ์แรงขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญ นี่คือสัญญาณการล่มสลาย หรือเป็นเพียงแค่รอยร้าวเล็กๆ กันแน่ หนึ่ง. จุดหักเห จาก Steve Jobs ไป Tim Cook อืม ต้องพาย้อนกลับไปก่อนครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นปีที่โลกเทคโนโลยีสั่นสะเทือนที่สุดปีหนึ่ง เพราะมันคือปีที่ Steve Jobs ก้าวลงจากตำแหน่ง และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิต จ็อบส์ทิ้ง Apple ไว้ในสภาพที่เรียกว่ากำลังรุ่งที่สุดในโลก iPhone ครองตลาด iPad เพิ่งสร้างหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมา และทุกคนเชื่อว่า Apple จะพาโลกไปอีกขั้น ก่อนจากไปจ็อบส์พูดกับ Tim Cook ประโยคหนึ่งที่ดังมากครับ อย่าเลียนแบบที่ Steve Jobs จะทำ แต่ให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง ฟังดูเท่มากใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วประโยคนี้มันเปิดทางให้คุกสร้าง Apple แบบของตัวเอง และสิ่งที่คุกเชื่อไม่เหมือนจ็อบส์เลย จ็อบส์เน้นนวัตกรรม เอาผลิตภัณฑ์ใหม่มากระแทกโลก คุกเน้นการเงินทำอย่างไรให้บริษัทมั่นคงกำไรสูงสุด และผู้ถือหุ้น happy อืม จริง ๆ แล้วต้องยอมรับครับว่าคุกเก่งเรื่องนี้จริง ๆ เขาเป็นอัจฉริยะด้าน supply chain และการลดต้นทุน Apple ภายใต้คุกมีกำไรทะลุประวัติศาสตร์ และขึ้นเป็นบริษัทมูลค่าสูงสุดในโลกหลายปีติด แต่ปัญหาคือสิ่งที่ทำให้คนรัก Apple มาตลอดไม่ใช่กำไร แต่คือความว้าว สอง. สู่ความสำเร็จของ Steve Jobs ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนั้น Apple เกือบล้มละลายแล้วครับ Jobs กลับมาในฐานะผู้กอบกู้ สิ่งแรกที่เขาทำคือตัดผลิตภัณฑ์ที่ไม่จำเป็นทิ้ง เหลือไว้แค่ สี่ กลุ่ม คือ Desktop Pro Laptop Pro แล้ว Jobs บอกว่าเราจะทำให้น้อยแต่ดีที่สุด และเขาก็ทำจริง ๆ iMac iPod iPhone iPad แต่ละตัวคือ Game Changer ไม่ใช่การอัปเกรดเล็ก ๆ แต่เป็นการเปลี่ยนโลก Jobs ไม่เคยสนใจราคาหุ้นมากนัก เขาเชื่อว่าถ้าผลิตภัณฑ์ดี มูลค่าบริษัทจะขึ้นเอง และมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ Apple โตขึ้นกว่าร้อยเท่าใน สิบสี่ ปีที่ Jobs กลับมา สาม Apple ในยุคของคุก จากนวัตกรรม เครื่องจักรทำเงิน อืม จริง ๆ แล้วนะ ถ้าพูดตรงๆ คุกไม่ได้โง่เรื่องนวัตกรรมหรอกครับ แต่เขามองว่า Apple ควรเป็นบริษัทที่รีดมูลค่าสูงสุดจากลูกค้า สังเกตง่าย ๆ เลยครับ แต่ก่อน iPhone ออกรุ่นเดียวต่อปี ตอนนี้มีรุ่นย่อยเต็มไปหมด คือ Pro Pro Max Plus เอส อี แต่ก่อนผลิตภัณฑ์ใหม่ราคาคงที่หรือลดลง ตอนนี้ขึ้นทุกปี แต่ก่อนอุปกรณ์เสริมแถมมา ตอนนี้ตัดออกหมด หูฟังไม่ให้ หัวชาร์จไม่ให้ ทุกอย่างอธิบายด้วยคำเดียวคือ monetize หรือทำเงิน Apple ภายใต้คุกเหมือนร้านหรูที่ทุกอย่างต้องจ่ายเพิ่ม และถ้าลูกค้าบ่นก็ใช้เหตุผลสวยๆ มาบังหน้า เช่น ตัดหูฟังเพื่อลดยักขยะโลก สี่ ตัวอย่างชัดๆ iPhone iPad AirPods อืม ลองมองดีๆ ครับ ตอน iPod รุ่นปี สองพันหนึ่ง ออกมาราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ พอถึง iPod ปี สองพันเก้า ความจุเพิ่มขึ้นเป็น สิบ เท่า แต่ราคาลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือยุค Jobs ของดีขึ้นแต่ถูกลง แต่ตอนนี้ iPhone 17 Pro เริ่มต้น สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท AirPods Pro สาม ราคาเท่าเงินเดือนขั้นต่ำครึ่งเดือน แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นคืออะไร กล้องอีกตัว จอ refresh rate สูงขึ้น ชิปแรงขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนโลกเหมือน iPhone รุ่นแรกที่ทำให้มือถือทั้งอุตสาหกรรมเปลี่ยนไปเลย ห้า. iPhone 17 เปิดตัวทำไมไม่ว้าว นี่แหละครับจุดสำคัญ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า Apple เปิดตัว iPhone 17 iPhone Air iPhone 17 Pro รวมถึง AirPods Pro สาม และ Apple Watch Series 11 ทุกอย่างอลังการเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คนพูดหลังงานคือ มันก็แค่ iPhone สิบหกจุดห้า หุ้น Apple AAPL ร่วงทันที ลบ สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ปิดที่ สองร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ นักลงทุนมองว่างานเปิดตัวไม่สร้างความมั่นใจว่าจะดันยอดขายได้ อืม นี่มันต่างจากยุค Jobs แบบฟ้ากับเหวเลย เมื่อก่อนหลังงานเปิดตัว หุ้น Apple พุ่ง วันนี้กลับดิ่ง หก ครับ ศึกใหญ่ Epic Games กฎหมายผูกขาดและ AI Apple ยังเผชิญแรงกดดันจากหลายด้านครับ Epic Games vs Apple Apple โดนฟ้องว่าผูกขาด App Store หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ศาลสั่งให้ต้องเปิดทางเลือกชำระเงินอื่น รายได้บริการอาจถูกหั่น เอ ไอ Revolution Siri เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แต่แทบไม่พัฒนา พอโลกมี ChatGPT Gemini Claude Apple เหมือนคนหลับอยู่ข้างทาง Apple เพิ่งเปิดตัว Apple Intelligence ปี
ยี่สิบสี่ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นของจริง ตลาดโลก จีนเริ่มห้ามใช้ iPhone ในหน่วยงานรัฐ อินเดียมีมือถือราคาถูกตีตลาด ส่วนแบ่งการตลาดของ Apple เริ่มหด เจ็ด นักลงทุนเริ่มกังวล จริง ๆ แล้วนะ ถ้าดูตัวเลข Apple ยังทำเงินมหาศาลครับ รายได้ปีละเกือบ สามแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ แต่ปัญหาคือความเชื่อมั่น ถ้า Apple ไม่สร้างสิ่งใหม่ ยอดขาย iPhone จะโตได้อีกกี่ปี ถ้า AI คืออนาคต Apple มาช้าไปหรือเปล่า ถ้าคุกเน้นแต่รีดกำไร วันหนึ่งลูกค้าอาจเบื่อ แล้วไปหาแบรนด์อื่น บางนักวิเคราะห์เริ่มเปรียบ Apple กับโนเกียในอดีต ยิ่งใหญ่แต่ขาดนวัตกรรม สุดท้ายร่วง แปด Apple จะล่มสลายจริงไหม อืม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ เพราะคำว่าล่มสลายอาจจะหมายความว่า Apple จะไม่หายไปเลยนะครับ แต่คือ Apple อาจจะไม่ใช่บริษัทที่คนรอคอยอีกต่อไป จากบริษัทที่ทุกคนเฝ้าดูทุกงานเปิดตัว กลายเป็นบริษัทที่คนบอกว่า ก็แค่ iPhone รุ่นใหม่ ถ้า Apple ไม่รีบพลิกเกม โดยเฉพาะในด้าน AI และนวัตกรรมใหม่ คำพูดที่ว่า Apple กำลังจะล่มสลายเพราะความโลภก็อาจจะไม่ใช่แค่คำวิจารณ์ แต่เป็นความจริงในอนาคต Target สรุป Apple ในยุค Steve Jobs คือนวัตกรรมเปลี่ยนโลก Apple ในยุค Tim Cook คือเครื่องจักรทำเงิน iPhone 17 เปิดตัว หุ้นร่วง คนบ่นว่าไม่ว้าว AI ยังตามหลัง กฎหมายผูกขาดเริ่มรัด นี่แหละครับคือเหตุผลที่หลายคนเชื่อว่า Apple กำลังเจอสัญญาณล่มสลาย อืม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า Apple จะหาทางกลับมาสร้างความว้าวได้อีกครั้งไหม หรือสุดท้ายจะเดินตามรอยโนเกียที่เคยรุ่งแต่ร่วงลง นี่คือเรื่องราวจากช่องลงทุนอะไรดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน